รายงานสรุปเหตุการณ์ ไททันแคทเอาชนะไททันแรด แคทอาร์มี่ปราบฝูงหนูหมดสิ้น ตำรวจซีวีซิตี้ลากซากศพของหนูหน้าดำไปฝังที่ป่าใกล้สนามบินครับ
มีปฏิบัติการด่วนของแคทอาร์มี่ครับ
หน่วยแอร์คราฟต์ส่งบอมเบอร์ทิ้งระเบิดลงที่พิกัด ศูนย์จุดสี่หนึ่งหนึ่ง เอ สาม
ครับผม
พบฝูงหนูจำนวนมากมุ่งหน้าเข้าสู่สนามบิน
ครับผม
ทหารราบทั้งหมดบุกไปปราบปรามกลุ่มหนูติดอาวุธที่ถนนพิกัด ศูนย์จุดหกห้าหนึ่ง เอ หนึ่ง
ครับผม
เอ็กโค่ เจ้าไปดักรอที่สถานีรถไฟ ถ้าพบหนู ล่อมันขึ้นชานชาลาเลยนะ
ไอ้จีหนูทางนี้ไอ้ส้มแว่น จับฉันไม่ได้สิไม่มีทางหรอก ไม่นะท่านไททันแคท
แคท